ถึงแล้วนะจ๊ะ The PAIVACY อ่านถูกหรือเปล่า ชา
หนูจะ private นะ
เอายังไงต้อง
พฤกษา
ต้องต้องบอกเขาไหมหรือยังไง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ JumeJume Channel นะคะ จะมา review condo ค่ะ พอดีมาเยี่ยมหลานที่กรุงเทพนะคะ คอนโดนี้หลานก็มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ จุ๋มจุ๋มก็ถือโอกาสมาเที่ยวเลยนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ เดี๋ยวจะพาชมคอนโดนี้นะคะ ชื่อว่า Privacy นะจ๊ะ Privacy พูดไม่เคยถูกเลยนะคะ ชื่อโรงแรม <laughs> มันนอกเข้ากรุงจริงๆ มาดูกันนะคะ เท่าที่ดูนะคะ เป็นโรงแรมที่ดูหรูหรามากเลยนะคะ ช่างจุ๋มจะมาเช่าอยู่ดีไหมคะเนี่ย เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะคะ หมื่นห้าถ้าเช่าอยู่นะคะ ถ้าซื้อก็ประมาณสองล้านนะคะ เอาใครสนับสนุนช่างจุ๋มนะคะ ก็โดเนทนะคะ โดเนท <laughs> ตอนนี้ก็กำลังงงๆนะคะ ไปทางไหนไปไม่ถูกเลยค่ะเนี่ย กำลังหาที่จอดรถอยู่นะจ๊ะ ต้องถอยหลังถอยหลัง มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั้นนะคะ สูงมากเลย เดี๋ยว part สองนะคะ เราจะมีแบบพาชมนะคะ ชั้นที่เป็นส่วนกลาง มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มี เอ่อ สปอร์ต อะไรพวกแบบ เอ็กซ์ไซส์ พวก เอ่อ ห้องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องอะไรเงี้ย
มันล็อกชั้น
มันเลี้ยวง่ายอยู่เนาะ มีกี่ชั้น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
แต่อันนี้ส่วนกลาง
ส่วนกลาง อ๋อ เป็นพวกคลับเหรอ
สระว่ายน้ำ
อืม
มีสองที่มียี่สิบสอง
ฮะ
บอกแล้วว่าจะเป็นตึกนี้มองดูแล้วว่าเออตรงนี้ดีกว่า
ยามเขาก็จำได้อะ ทักทุกเช้า
ต้องต้องจำได้ทุกคนใช่ไหม
อืมเขาเฟรมกันมาเต็ม
คนอยู่เต็มไหมอยู่เต็มไหม
ก็ไม่เยอะ
สูงมากค่ะ สูงมากเลย เห็นคนไหมปุ๊บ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 ไปไปทางไหน
ต้องระวังลิฟต์นะ
อันนี้เป็น บี ที เอส
เหรอ โอ้ไกล
เอ้ยเอ็ม อาร์ ที ตรงนี้
ไหนไหนดูดิเฮ้ยเสียวอ่ะไม่เคยมา เออ บี ที เอส อ้าวถึงแล้ว
ว่า
อ่ะคนเข้าไปก่อนดิจะเลี้ยวก่อนหาทางเลี้ยว
ต้องเข้าด้านหลังไง หันหลังเข้า ทำไมถ่ายรูปมาเหมือนกว้างมาก
ก็ถึงบอกไงว่ามันเป็นคอนโด
ดูสิ
ถ่ายรูปมาเหมือนกว้างมาก
มี
ไม่แล้วอันนี้ห้องนอน
มีห้อง
เออกว้างตรงห้องนอน
อ๋อ
มีห้อง
อ๋อ ค่าแอร์นี่เขาคิดไม่ไม่คิดเราใช่ไหม
ค่าอะไร
แอร์อะ
คิด
เหรอ
มี
ไฟบ้าน
มีรายวันไหมอ๋อที่เนี่ยมีรายวันไหม
อืม จ่ายไปจากค่าไฟเอาเอง
ไม่มีส่วนใหญ่เป็นรายปีหมดเลย
อืม
อืม ก็เฉพาะนอนอย่างเดียวนะนี่
อุตส่าห์ชื่นชมดูในคลิปโอ้โห
อ๋อ ดูกว้างมาก
โอ้โหมาถึง
มันก็นี่แหละแค่นี้แหละ
นี่ไง เจก็นอนนอกห้องไง นี่ไง
เองรู้ไหมห้องเนี้ยเล็กกว่าห้องนอนของเราอีกนะ
เออ
ที่เราอยู่น่ะ
อืม เออ เล็กกว่าอีก
แต่ห้องเนี้ยสองล้านสี่นะถ้าจะซื้อ
อ่ะ อืม
ธรรมดาอยู่แล้วจ้าโคราชก็ล้านกว่าแล้วครับ
อืมแล้วค่า
เหมือนว่า
service รายเดือนต้องจ่ายไหม
จ่ายส่วนกลาง
เท่าไหร่
แล้วแต่ตาราง
นี่
ซื้อแล้วก็ปล่อยเช่าไง
เออ
อ๋อ
ธรรมดา
ก็ซื้อได้ถ้าแบบมีเงินเก็บก็เอามาซื้อ
เหมือนก็ ก็เจยังพูดเลย ถ้าซื้อเนี่ยเหมือนกับว่า อะไรนะ เช่าค่าเช่าเหมือนกับ
ถ้าใน
ซื้อ
ใช่
โคราชอ่ะน้อง
บ้านได้หลังนึงอ่ะ
ฟรี
ออยซื้อได้เลยมีหลายที่
อืม
ใช่
เยอะแยะเลย
อืม
แม่ซื้อเป็นที่บ้านไปไปซื้อที่มาดีกว่า
อ๋อ
อ่ะ
ก็คนต่างจังหวัดเขาคิดอย่างนี้ไงซื้อบ้านแต่คนกรุงเทพเขาคอนโด
เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยอยากจะรีบไปทำธุระให้เสร็จก่อน
ไป
เออ
Hello bathroom โอ้ ห้องอาบน้ำแยกเฉพาะส่วนนะคะ
เออสวยสวยแต่ว่า
มีน้ำอุ่น
หายใจหายใจ
อยากเข้ากล้องจริงๆคนนี้นะคะ สาวคนนี้ <laughs> โอเคนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนโคราชก็ถือว่าที่นี่แคบมากๆเลย
ไป
โอเคมุก
ออยมาไปด้วยกันไปลูกไป แล้วแต่ว่าออยทำงาน
ก็ต้องไปด้วยอยู่แล้ว
เนี่ยกำลังคิดว่าจะเอาตู้มาดีไหมถึงขายดีแต่แบบไม่อยากให้มันรกอ่ะ
ตู้เย็นเหรอ
อ๋อ ตู้เสื้อผ้า
ไม่ตู้เสื้อผ้าเนี่ยวางตรงเนี้ยตู้สีขาวอ่ะ
โอ้ย
มันจะแคบไปใหญ่นะ
ที่แม่ซื้ออ่ะ
เหยียบทางเห็นของ
น่าอยู่มากเลยแหละเขาจะบอกให้
น่าอยู่ ดูออกทีวีป้าจุ๋มก็เหมือนกัน
เนี่ยออกไปก็เป็นวิว
ไม่ค่อยได้ดู
เอ็ม อาร์ ที เหมือนกัน
คำว่า เอ็ม อาร์ ที คือ
รถไฟฟ้าแต่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ๋อ นะ ถ้าไม่บอกเราก็คิดว่าเป็นไฟฟ้าบนบก เห็นวิว
สูงมาก สูงมาก
แม่เสียวๆไงไม่รู้